มาทานกาแฟครับ สายๆวันอาทิตย์ มาซ้ำอีกรอบครับ เพราะว่า บรรยากาศค่อนข้างดีครับ โอ่โถง สงบ แล้วก็ แอร์เย็นฉ่ำ เหมาะสำหรับ คนที่เหงาๆแล้วก็ มา เมามอย ครับมากับเพื่อนๆเมามอย นะอาหารมี อาหารก็อร่อย จานใหญ่ แล้วก็ เงียบสงบ โอโถงมากครับ ที่นี่มี ต่อไปจะเป็นห้องพักด้วยครับ มีห้องพักด้วย ชื่อ The Binary Cafe Restaurant Bar เข้าไปดูข้างในกันครับ
บอกว่าใช่เธอ อะไรก็รักใจขอใจขอความรัก ไม่เคยใจ แต่ฉันรักเธอหมดใจ ไม่ต้องเข้าใจสั่งมาเพราะว่าฉันจะไป เธอทั้งหัวใจ ไม่
เป็นกาแฟสดครับ มีเค้ก สวัสดีครับ อันนี้เป็น ของว่างทานกับกาแฟครับ เค้กที่นี่ก็ เท่าที่ทราบก็คือทำเองนะครับ ทำเองสดๆจากที่นี่เลยน่าจะมีการทำ ส่งตามพื้นที่ใกล้เคียงด้วย พนักงานต้อนรับก็อัธยาศัยดีครับ มี ห้อง open air นะครับชมวิวได้อยู่ข้างนอก ข้างในนี้เป็นห้องแอร์ ส่วนอีกปีกหนึ่ง ซีกหนึ่ง ก็ เป็นห้องแอร์เหมือนกันสามารถจัด อบรม สัมมนาหรือประชุมได้ อันนี้คือฝั่ง อีกปีกหนึ่งของ ร้านอาหาร นี่ครับเป็นห้องประชุมสัมมนา บรรยากาศเป็นสวนๆตกแต่งสวยงามครับ แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีแขกก็คือไม่เปิดจะเปิดเฉพาะเมื่อเวลามีการจองนะครับ อันนี้เป็นครัวครับ ทำอาหารที่นี่ โชว์ให้เห็นเลยครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นขนมครับ มีขนม เค้กทำขนมเค้กอบขนมเค้กฝั่งนี้ ครับห้องเป็นห้องกระจกสามารถมองเห็นได้ครับ มีขึ้นไปชั้นบนเป็น ชั้นลอย นะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับสบายๆเหมาะนั่งเมาท์มอย อย่างที่เรียนนะครับ บรรยากาศ แบบสบายๆ
แต่ว่าเป็นห้องจัดเลี้ยง ห้องเบลอเลย อยุธยายังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ อืม ร้านที่น้องพลอยแต่งงานยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ อืมน่าจะมีคนเข้ามากินกาแฟที่หนองแซง
อาหารมีหลากหลายเยอะมากครับ
บางทีแบบว่า เขาลงโปรโมทวัยรุ่นก็มาถ่ายรูป อืม ลงเพจลงอะไรมันก็มาถ่ายรูป เนี่ยเขาทำถนนอย่างนี้เลยที่เป็นราง เขาทำส่ง น่าจะทำส่ง ต้องมีคนมาเออมีคนมา มีคนมาเหมือนกันนะ
ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาทานชา ชาร้อนหอมๆ รีแลกซ์ครับ ที่ชามะลิลิ้นจี่ครับ แล้วก็ ชาเย็นไทย กินคลายร้อนครับ เมษาหน้าร้อนต้อง กิน มีเครื่องดื่มเย็นๆอย่างเงี้ยสบายใจ แอร์เย็นๆ